สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service ครับ 0890653429 ครับวันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับรถ Honda Freed นะครับคันนี้นะครับลูกค้าเดินทางมาจากพัทยาเลยนะครับผมมาเพื่อมาทำระบบแอร์โดยเฉพาะนะครับผมเราจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างครับผมว่าวันนี้เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมชุด 200,000 โลนะครับผมตู้แอร์นะครับลูกค้าแจ้งว่านะครับมีกลิ่นนะครับเราเจอนะครับมีรั่วซึมตรงมุมนี้นะครับทำให้กลิ่นน้ำยาเนี่ยออกมาจากในห้องโดยสารชัดเจนนะครับผมส่วนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับก็ได้ระยะของเขานะครับนี่ครับโอ้โห ลูกค้าเดินทางมาไกลเราก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับทีเดียวนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนที่อื่นอีกนะครับนี่ครับชุดนี้ครับผมแล้วก็กรองแอร์ก็เปลี่ยนตามระยะนะครับก็มีนี่ครับ อะไรที่เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นจะต้องสแกนระบบไฟนะครับ นี่ครับสแกนนะครับระบบไฟนะครับจะต้องเป็นสีเขียวหมดทุก ทุกอย่างนะครับนี่ครับ ค่าต่างๆนะครับจะต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ flushing ระบบแอร์ใหม่นะครับ ทั้งระบบนี่ครับน้ำมันคอมเหลือแค่นี้เองโอ้โหโชคดียังมาทันครับนี่ครับเหลืองอ๋อยเลยนี่น้ำมันคอมใหม่จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับ ทางร้านนะครับใช้เครื่องตัวนี้ครับ flushing ระบบแอร์ vacuum เติมน้ำมันคอมนะครับผมแล้วก็เติมน้ำยา เสร็จหมดในทีเดียวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดสายตัวนี้ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศเข้านะครับใช้ทีเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันครับ อุณหภูมิจะต้องตัดต่อนะครับ เปิดทั้งแอร์หน้าและแอร์หลังนะครับ นี่ครับ รถ Honda Freed นะครับมีหลายคนแจ้งว่าคอมแอร์ไม่ค่อยตัดต่อนะครับ ไม่ค่อยตัดต่อเนื่องจากระบบแอร์เขาไม่สมบูรณ์นะครับถ้าสมบูรณ์ระบบแอร์เขาจะตัดต่อนะครับ คันนี้ทำระบบใหม่ทั้งระบบเลยครับ ตู้แอร์หลังล้างนะครับ แต่ตู้หน้าเปลี่ยนวาล์วนะครับแล้วก็ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับผม โอเคครับผมระบบแอร์ตัดต่อที่ 5.9 องศานะครับต่อครับพัดลมทำงาน2ตัวเรียบร้อยครับผมนะครับ ท่านใดนะครับผมใช้รถ Honda Freed รุ่นนี้นะครับมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับ 0890653429 ครับร้าน AP Auto Air Service ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ